อีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ซึ่งเห็นบอกว่าเป็นทหารแล้วทหารรายนี้เห็นบอกว่ากรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นชุดเดียวกับก่อนหน้านี้ที่ไปซ้อมพลทหารเนี่ยนะฮะวรปรัชถ้าคุณผู้ชมจำได้แล้วศาลตัดสินไปทั้งหมดกี่คนนะจำได้ไหม
วรปัตร ตอนนั้น
สิบสามคนในจำนวน
สิบสามคนค่ะ
สิบสาม คนครูฝึกเนี่ยติดคุกไป ยี่สิบ ปีเนี่ยนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าชุดครูฝึกมีวีรกรรมเพิ่มฮะนอกจากทำพลทหารวรปัตรตายล่าสุดดูคลิปนี้ฮะและเปิดเสียงครับเป็นคลิปอะไร
เป็นคลิปที่ครูฝึกค่ะเอาไม้หน้าสามตีพลทหาร คลิปสั้นๆเท่านั้นเองนะคะที่แชร์ในเพจ Facebook ของสสพรรคก้าวไกลนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะดูประกาศจากกองทัพบกเลยนะครับออกหนังสือชี้แจงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับโดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกบอกว่าต้นสังกัดสั่งสอบเรื่องนี้และยอมรับนะฮะว่าครูฝึกคนนี้เป็นจำเลยในคดีที่ร่วมกันทำร้ายพลทหารวรปัตรจนตายนะฮะและยอมรับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้กองทัพจะไม่สนับสนุนความรุนแรงในการฝึกไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดและยินดีจะอำนวยความสะดวกกับตำรวจในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดในทางกฎหมายทุกกระบวนการส่วนถามว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาอ้างว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของพลทหารไปมีประวัติเรื่องของการเสพยาเสพติดทำให้เบลอไม่สามารถฝึกได้แล้วก็สั่งให้ดำเนินการคดีเพิ่มเติมกับครูฝึกคนนี้ส่วนสสเองก็คือคุณนิชนันท์วังคหาสออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เพราะ
ค่ะ
พลทหารวรปัตรตายไปปุ๊บปรากฏว่ามีพลทหารคนอื่นบอกเขาก็ยังเจอครูฝึกแบบนี้อยู่
นะคะ เหตุการณ์ในคลิปที่ลงนะคะคนละเคสกับ พลทหารวรปัตรพัฒมาสกุลที่เสียชีวิตนะคะ ซึ่งคลิปนี้เพิ่งกู้ได้มานะคะน้องพลทหารเขาส่งมาให้นะคะซึ่ง ตัวดิฉันเองก็ไม่อยากจะพาดพิงคลิปนี้มากมายเนื่องจากว่าไม่มั่นใจว่าแม่ของน้องในคลิปเนี่ย ทราบเรื่องหรือยังนะคะอันนี้ต้องต้องพูดได้เลยว่า
ทั้งหมดนี้เอาจริงคือก็กองทัพบอกว่ายังไงก็ให้ดำเนินคดีไปแต่ประเด็นที่ลูกหลานแล้วก็ผู้ปกครองเขาห่วงที่สุดคือ
ค่ะ
แล้วทำไมมันต้องเกิดแบบนี้บ่อยๆเนี่ยฮะ แล้วถ้าเกิดภาพมันไม่หลุดจะเกิดอะไรขึ้น